ดูพี่เตเขากินดิเขาดูแบบ
เอานี่ไม่ได้ถ่ายตัวเองอยู่เหรอ
ไม่ใช่ ในขณะที่เรากินกันนั้น
ครับแม่
เช็คหน้ากันจ้ะ
อ้าวนี่ Facebook ก่อนไม่ใช่ IG หรอ
ปกติ GMMTV จะไลฟ์อันนี้นะ
มีคนดูหรือยัง
หนึ่งคน
19 แล้ว12แล้วครับ
1,000ค่อยเริ่มคุย
27แล้วครับ100ผมจะขยิบตาให้1ที
ทำไมหน้า
200ก็2ที
เออ50 กูขยิบแล้วมา
ฮึฮึฮึ ฮึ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 
ไหนดูซิมีใครอยู่ตรงนี้บ้าง
ขอ 1,000 พี่อ๊อฟ
1,000ฮึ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 
พี่ออฟ
นี่คือใครกำลังเข้ารับชมเนี่ย
กวิสลาคนนี้
กวิสลาคือใครอานนท์คือใคร
โอ้ยอานนท์ ซังอานนท์ซัง
อานนท์คือใคร
อานนท์ซังไง
อานนท์ฟัง
ออฟคลิปแล้วไม่มีคนเชื่อนนท์นะจ๊ะ
โอ้ยโอ้ยขยิก
สั่งอะไรสั่งอะไร
สั่งไตไงล่ะ
ในเฟซหรือไอจีเต
รักษินานี่ใคร สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวนะครับ
เตรียมตัวใช่ไหม
แล้วทำไมวะ
นู่พูดภาษาไทยให้มันถูกหน่อย
พูดผิดไม่ได้เหรอขอโทษครับขอโทษครับทุกคน
ปกติ
ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวที่จะ
เตรียมตัวกินไก่
ครับผม
มาต่อ
ของอะไรนะ Facebook GMMTV เหรอ
ใช่
ใช่
ไอเป็นบูกา
ครับตอนนี้ทุกคนก็กำลังทานข้าวกลางวันกันอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะซ้อมกัน
ใช่
blocking กันแล้วก็เดี๋ยว run through กันตอนเย็นนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับพรุ่งนี้นะครับวันที่26และก็27นี้นะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันที่งาน
ครับ
Why I Love You Fan Party ติดเกาะฮาวาย 2019 นะครับที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี นะครับเป็นไงบ้างเตซ้อม
ใช่ แป๊บนึงกดอื่นขอเช็ดมันมัว อ่ะคริสมีคนคิดถึงคริสเยอะมาก พูดหน่อยสิ
สวัสดีครับ
หมุนโทรศัพท์ของคุณ โอเค
สวัสดีครับ ปรับ ลุงเตยังไม่หายไข้หรอพี่เป็นไข้เหรอ
อาการดีขึ้นเร็วเพราะสมุนไพรเราช่วยแต่ว่าก็
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ไอ้ฟ้าทลายโจรอะนะ
ฟ้าทลายโจรกินหรือยัง
ยังไม่กินเลย
ออฟกินแล้วเป็นยังไงเลย
ไม่น่าช่วงนี้บ้าน
ไม่มีขโมย
ขโมยขึ้นไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลยเพราะอะไร
ฟ้ามันทลายโจรไปหมดเลย โอ้โห
แย่
ให้คริสกินคริสไม่ค่อยกินแต่วันนั้นกินตีพลาไป
เออไม่ค่อยกิน เดี๋ยวเอาพี่เซียวมาให้กินอีกล็อตนึงแล้วกัน
ได้
อ่ะภูวินทักทายหน่อยภูวิน
เออ
กินไก่อยู่ครับ
ครับผม
โอเค
ปกติไม่กินบนบกนะฮะ
ปกติกินตรงไหนอ่ะ
กินบนโต๊ะเฉยๆครับผม
อ๋อ
ใครอีกหลังกูเนี่ย
ถอยไปอีกได้ไหมจะได้เห็นพี่อ๊อฟด้วย
น้องเป็นไร ปุนปุนปุน
นั่นแหละนั่นแหละวางตรงหน้าพี่พลอยอ่ะ ขอบคุณครับ
คุณรู้จักสวัสดิการที่ดีที่สุดของ GMMTV ไหมครับ
เป็นพูดจริงเป็นทำงานกันชื่อเหมือนมีเยอะมากแต่จริงมีแค่คนเดียว
ใช่ ใช่ครับผม คือมาทีนึงเนี่ยเขาเรียกว่าทีม
ใช่จิตกรุ๊ปปะ
จิตกรุ๊ป
จิตกรุ๊ป
ใช่ครับ
มีคนเดียว
มีคน
คนเดียว
ก็คือ
นะครับ จิตกรุ๊ปนั่นเองนะฮะ
ป้าจิตนั่นเอง
อันนี้มันปิดเสียงอยู่ปะเนี่ยหรือว่ายังไงอ่ะได้ยินเสียงปะเสียงออกปะตรงหน้าจอมันขึ้นปิดเสียงมันบีบอยู่อะ
อยู่ในเนี้ยไม่มีฝุ่น
อ๋อดูเองแหละ
M
คริสกินข้าวยังกินแล้ว
กินแล้วครับ
PM 2.5 เพราะว่าอันนี้ดูด
2.5
เราได้ดูดออกไปหมดแล้ว
PM อะไรน้องการมาแถลงไขซิวันนั้นพูดว่า MP3
PM 2.5
ขอบคุณนะครับ
ใช่ไหม
ขอบคุณที่เอาอันนี้มาให้ทุกคนเลยนะครับเพราะว่า
MP
ครับ
เนี่ยใช้กันทุกคนเลยมีประโยชน์มาก
ใช่ครับ
ครับ
สุดยอด
ขอบคุณสำหรับแตงโมด้วยฮะ
แล้วยังมีแตงโมมี food support อีกหลายๆอย่างนะครับขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณนะจ๊ะ
นะครับผมอิ่มได้เพราะมีท่านนะครับ
ใช่ครับ
เอาพูดเร็วคนดูเขาดูอยู่
มา
2,400 คนเขารอเราอยู่เนี่ย
อยากจะบอกว่า มันมีสติกเกอร์เกิดขึ้นใหม่
เฮ้ย
เอาสติกเกอร์ไลน์ทีวีหรือเปล่า
สติกเกอร์อะไร
เป็นสติกเกอร์ใช่ที่เป็นพวกเรา
อุ้ย
มีขยับได้มี
ขยับได้ด้วยเหรอมีเสียงด้วยป่ะรอบเนี้ย
เสียงปะมีปะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่แน่ใจไม่มีเสียง
ไม่มีเสียง ขยับได้
อ๋อแต่ขยับได้
สติกเกอร์ Y ใช่ป่ะขึ้นมาเราเป็นโหมดวอลแหวนใช่
ในโหมดวอลแหวนกดเข้าไป search เลยนะครับสติกเกอร์ Y แค่นี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ
มีใครบ้างนะพี่อ๊อฟ
มีออฟการคิดสิงเตนิวแฟงเรกเฟียสอูจุนน้ำกายน้ำกาย
น้ำกาย
เอ้ยน้ำมนต์กาย
น้ำมนต์กาย
เอิร์ธแล้วก็ภูวินโย
เย้มีครบทุกคนเลยที่อยู่ในแก๊ง
ทำไมนับได้16คนวะ
มี15
มันมี15คนครับทุกคน นั่นแหละนะครับผมก็
ฮะ
ฝากทุกคนไปโหลดด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้โหลดเนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาโหลดพร้อมกันในงาน Why I Love You ก็ได้ เดี๋ยวเราจะสร้างซีนนี้ขึ้นมาให้นะครับ
Yeah
หรือว่าถ้าคุณไม่โหวตคุณเปลี่ยน เอ้ยถ้าคุณไม่โหลดนะครับ คุณเปลี่ยนเป็นโหวตให้เราก็ได้นะครับ
เอ อ
โหวตโหวต best อะไรนะเพื่อน
Best couple
Best couple
best couple นะครับผม
yeah
yeah
เป็นคู่จิ้นแห่งปีนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็
ครับผม
เพราะเขา deserve สุดแล้วเขา deserve
เรียกว่าตอนนี้ทุกๆอาณาจักร
ครับ
ของ GMMTV นะครับกำลังร่วมแรงร่วมใจ
GMMTV นะครับร่ วมมือกันครับผม
นะครับส่งต่อไปถึงเพื่อให้ออฟกันขึ้นไปรับรางวัลครับผม
ตรง ถูกต้องครับ
พูดว่าอะไรรู้ป่ะพี่อู๋เดินเข้ามาคุยด้วยดิ
ครับผม
ถ้าเราเห็นไหม พี่สิงห์อยู่ไหนคะ
นะครับ
ไม่ว่างคุยค่ะ
ไม่ว่า
แผนกล้องค่ะ
นี่ครับอยู่กับแม่ของเขานะฮะ
แป๊บหนึ่งได้ไหม
เมื่อกี้แม่ของเขากำลังป้อนข้าวอยู่นะฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้เขากินข้าวก่อนให้เขากินข้าวก่อนมาคุยกับพวกเราก่อน
เต็มหน้ามาก
นะครับผมก็เป็น
ชอบกูชอบตอนพี่อู๋เดินเข้ามาเว้ย
3 คนที่
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นหน่อย
ไม่ได้นอนนะฮะซึ่งคนอื่นตอนนี้นอนอยู่นะฮะเราก็เป็นคนที่พร้อมมากๆ
สดใสมาก
ใช่
ใช่
ตอนนี้นะครับผม
เหมือนเราเตรียมความพร้อมตลอดเวลา
ใช่ครับผมอ่ะภูวินมีอะไรจะคุยกับคนดูหน่อยไหมเร็ว
ใช่เราเตรียมไม่ได้นอน
ครับผมแค่นี้แหละครับเด็กอายุ 15ก็พูดประมาณนี้ก็รู้สึกว่าคุ้มแล้ว
ครับผม ใช่ ผมแล้ว
วิน International School
นะฮะ Yes
อย่าผู้วินไหนลองทักทายเป็นภาษาอังกฤษให้พวกพี่ฟังหน่อย
I
Hi, my name is Phuwin.
อ่ะ
ชวนเป็นภาษาจีนชวนเป็นภาษาจีน
ชวน แฟนๆมางานเป็น
ภาษาจีนชวนเป็นภาษาจีน
ภาษาอังกฤษหน่อย
你好，中国人，我们的 GMMTV，
ตอนนี้คนจีนได้หลงทางไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปอยู่ที่ชั้น30ตึกแกรมมี่นะฮะแต่ไม่ใช่อย่างนั้นเราอยู่ที่
งั้นลอง
ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี
โอเคนะฮะ
明天和星期日是我们的 concert。
นี่
Yeah
ไม่ธรรมดาเด็กคนนี้
ไหนลองภาษาจีนที่เป็นภาษาลูอีกทีสิ
อะไรนะ
ภาษาจีน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะฮะ
โหยากจังเลยและ
ยากไป
ยากนิดนึง
ไอ้ภาษานั้นเรียกภาษาอะไรนะ
ภาษาบลักภาษาบลัก
ดูคุณมีภาษาบลักด้วย
มาสำหรับเลย
งงกันไปเลย
มาสำหรับเลย
เดี๋ยวค่อยสอนวันอื่น
ก็มันจะเป็นคล้ายๆภาษาอีสานหน่อยครับบักหำ
ไม่ใช่
บักหำหน่อยอะไรอย่างนั้น
บักคำ
ภาษาการอันธพาลหน่อยดิ
เขาบอกเสียใจไม่มีบัตรมันมีเพิ่มขายเพิ่มมาไม่มีแล้วเนอะ
ไม่มีแล้วครับคือถ้าสมมุติว่าคุณเสียใจที่ไม่มีบัตรคุณมาหน้างานได้คุณยังเจอเพื่อนๆเราอีกเยอะแยะมากมายที่มาขายของอยู่ข้างหน้า
ใช่ ใช่
นะครับผมแถมยังมีบูธของศิลปินหลายบูธเลยนะครับมี
เผื่อใครทำบัตรหล่นด้วย
บูธของคิดชื่อว่าอะไรนะ
เคอริสครับผม
แล้วบูธของเตชื่อว่าอะไรนะ
No glass pipe
ของผม Land of Something ชื่อว่าอะไรนะ เจนเท่มันกระซิบผมเมื่อกี้นะฮะ
แล้วผู้วินล่ะมีอะไรมาขายหรือเปล่า
ไม่มีอะมีแค่ความสนุกมาให้
บ้านรวยอยู่แล้ว
มีแค่ความสนุกมาให้
โอ้ ย
ดีดีดีอ้าว เว
คุณกายขายอะไรครับ
ขายเสื้อครับ
ร้าน
ยาส
ยาสเหรอ
สตูดิโอ
ยาสแล้วคนนู้นล่ะคนนู้นมีมาขายไหม
จีริกเซอร์ครับ
อีริกเซอร์มาด้วยนะครับผม
เซอร์ก็มาโน
เออ
แล้วก็มีหินมี Look at Me Store
แค่นี้ผมเห็นแล้วเป็น
ฝากร้านให้เมียฝากร้านให้เมีย
แล้วก็นี่ น้ำมนต์มี NM
ใช่แล้วก็ขายเป็นพวกถังเป็น
ถังน้ำมันนะ
ใช่ครับ
ถังแกลลอนน่ะ
เป็นถังน้ำมนต์เป็นถังอะไรอย่างงี้
เออ
อยากพูดอะไร
พูดอะไรเหรอ
ทุกคนหยุดจะหมดเลยใส่ฟิลเตอร์
อะไรเหรอ
เออน้องการเขาชอบใส่ฟิลมา
เฮ้ยโคตร cool
มีร้านอะไรอีก
มันได้ทุกคนเลยเหรอ
ไม่ได้พี่เตพี่เตไม่ cool พี่เตไม่ cool
ไอเตเอาไอ้นี่
สิ่งระวังหงายหลังนั้นน่ะ
โอ้แก๊งสเตอร์
คือเอาง่ายว่าหมวกผมแพงสุดเพราะว่าแม่งมีไม่เห็นอันนี้ด้วย
เอามันได้
พี่สิงห์เข้าหน้ามา เอาหน้าเข้ามา
อุ้ยชอบแว่นหนึ่งเลยอ่ะเฟี้ยวจัดอ่ะ
ไม่มีผมเลย
ดึงมา
มันได้แค่4-5 คนเหรอ
เอ้ยดึงของผมไปทำไมอ่ะ มาละ
ไปกันเลยครับ
เฮ้ยมันติดสตรอเบอรี่ร้านยังอ่ะ
ล้างแล้วแต่ว่ามันจะเป็นอับๆนิดนึงที่ผมเคยบอก
โบ๊ท
เฮ้ยอยากได้บ้างอ่ะ
พอแล้ว
เปลี่ยนโซน ได้ไหม
อ้าวของกันหายอ่ะ แนะนำตัวหน่อยมาใหม่
ใครเดินมาใครเดินมา
สวัสดีครับผมนิวทิติภูมิครับ
พี่นิวมีอะไรมาขายในวันงานครับ
นิวมีเสื้อมาขาย2แบบครับมีสีขาวกับสีดำครับ
อ๋อแล้วเปกัสซัสอ่ะ
แล้วก็มีกระเป๋าอีก6แบบ
อ๋อเยอะจังเลยแล้วเปกัสซัส
ไม่ใช่ IG หรือ Facebook ส่วนตัว
ลุกคัดมีครับ
โอเคแล้วเปกัสซัสนะครับ
เสื้อยืดครับ3สีครับไปเลือกกันได้ครับ
ครับครับผมเลือกไว้นะครับแล้วก็ไม่ต้องซื้อ
ครับผมแล้วมาซื้อที่ Land of Something
โอเคขอโทษครับ
นี่กันดีกว่าทุกคนครับ
เฮ้ยอย่าดูสิอายเขา
ทำไมครับ
รู้กันหมดละ ยอมก็ได้ครับขอโทษครับ
อันนี้นะครับ
เบี้ยวไหม
อันนี้นะครับมาจากบ้านนะครับ แล้วก็ป้าจิตทีมนะครับเป็นคน
กรุ๊ปติดกรุ๊ป
ป้าจิตกรุ๊ปนะครับ เป็นคนตัดก้านให้นะครับ
นี่ล้างด้วยด่างทับทิมยังครับป้าจิต
ร้านที่น้ำปูใส
อะไรพวกนี้ผมไม่รู้เลยเนี่ยต้องล้างด้วยด่างทับทิมด้วย
ผม
สีม่วงไงด่างทับทิมอ่ะสูตรอะไร MG อะไร
ลืมแล้วเก่งจังเลยเรา
MG ใช่ไหมเนี่ย
เอาเอฟเฟกต์ออกได้ไหม
ได้
MG แบบไม่เชื่อม
เปลี่ยนอะไร
ไม่เชื่อแบบพิมพ์ไม่เหรอ
พี่เก็บตัวนี้มันดีป่ะมันได้ของดีป่ะจริงเหรอ
อ่ะเดี๋ยว ไหนคู่เตนิวคู่เตนิวมี photobook
ครับผมมีพวกเรามี photobook มาขาย
photobook เตนิวนะครับ
พี่เอิร์ธ Photobook เตนิวเรามี
เนี่ยไหนมีของจริงไหมดู
photobook เตนิวบอกเลยว่า
มีของจริงไหมดู
เล่าให้ฟังหน่อยว่าวันนั้นเป็นไงสิงโตไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่บอก
เอ้า
สิงโตขนาดตอนงั้นงานหนักมากยังแวบมาถ่ายให้เราอยู่สกู๊ปหนึ่งเขาเรียกสกู๊ปหนึ่งป่ะเขาเรียกว่า chapter หนึ่งป่ะ content แบบน่ารักมาก
อะไรนะ
พี่สิงห์แล้วพี่สิงห์ไปเรียนใช่ป่ะที่มาถ่ายให้พี่อะ มาจากไหนวันนั้น
วันนั้น ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ
แต่รู้ว่าแบบมาปุ๊บถ่ายปุ๊บปุ๊บกลับปุ๊บปุ๊บอย่างทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมาก
เกิดขึ้นรวดเร็วมากแล้วคือแบบ เราถ่าย
นี่ไงเสื้อนี่ไงเสื้อร้านเนี่ย
ถ่าย photobook อยู่ให้เกียรติหน่อย
วันนี้มีวูฟไงจ๊ะ
เสื้อร้านเนี่ย
วันนี้ on แล้วเหรอ
วันนี้
นะครับ
ตอนแรก
on วูฟแล้วนะครับเป็นตอนแรกนะครับนิวอยากดูเลยเราได้ดูปะไม่ได้ดูอะไร
เฮ้ยแต่ trailer น่าดูมาก
น่าดูน่าดู
น่าดูมากอยากดูแล้วเหมือนกันอ่ะ
เราชื่ออะไรนะแปลนปะ
แรน
ถาม
อะไรนะ
น้องไม่ปัญหา
อย่าไปกินไปเยอะแล้วมันเลี่ยน
น้องกันนะครับมีสายตาที่ สามารถสยบสัตว์เลี้ยงได้เพียงแค่มอง
ลองมองเลยอย่ามองเร็ว
พี่ออฟ
อร่อยไหม
สวยมาก
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวูฟเกมล่าเธอนะครับคืนนี้เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ
คุณจะกดตอบรับหรือเปล่า
ปุ๊บเรียบร้อยคุณมีสิทธิ์เล่นแล้วตอนนี้นะครับผม
ปึ๊บเฮ้ยแบบ
คนทักมาบอกตัดเล็บด้วยค่ะ
ใคร
แก๊งหนอนพร้อมแค่ไหนคะ I love you
แก๊งหนอน
เราสามารถพูดได้เลย
ว่า
ตอนนี้เนี่ยใยพันเต็มตัวเลยเพราะเราไม่ใช่หนอนแล้ว
เป็นอะไร
เป็นดักแด้ ที่ข้างใน
อ่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นอะไร
ดักแด้เสร็จแล้ว
ก็เป็นผีเสื้อตั้งแต่วันนี้
ใช่ใช่ต้องในกลางคืนนี้จะบิน
พอถึงพรุ่งนี้ก็ตายเลย
พรุ่งตอนชีวิตไม่สั้นขนาดนั้น
พรุ่งนี้เป็นหนอน
นั่นมันแมงเม่าแล้วที่สั้นขนาดนั้น
ครับไม่เลยครับ เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ความพร้อมของเรา
ความพร้อมของเรา
ถ้าเทียบกับวงจรชีวิตผีเสื้อแล้ว
ผมให้ 88%
โอ้ นับว่าเยอะมากเลยนะ
สิงโตล่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรา ผ่านกระบวนการแบบวิวัฒนาการมาอย่างรวดเร็ว
ใช่
ถ้าพูดตามภาษาไทยก็น่าจะถึงว่าเป็นหนอนที่ถึงคาดแล้ว
ใช่เหมือนเราให้สเตียรอยด์อย่างเพื่อเร่งวิวัฒนาการนั่นเอง
เขาเรียกว่าอะไรนะเด็กที่เกิดก่อนเวลา อะไรเงี้ย ภาษาไทยก็หนอนที่ถึงคาด
เราจะทำให้ดีที่สุดครับเตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยครับ มานี่สิ มานี่สิขอโทษท่านผู้ชมสิ
ผมโดนปลุกมา
ขอโทษท่านผู้ชมก่อน
ขอโทษท่านผู้ชมเรื่องอะไรอ่ะ
ขอโทษท่านผู้ชม
จังหวะติดคอมมาก
พี่น้ำมนต์
อันนี้สดด้วยใช่ไหมสดด้วย
สด
เป็นไงลูกกินข้าวไหม
ตอนนี้ง่วงอยู่เลย
ไปกินข้าว
ปลากระพงทอดน้ำปลา เอ้ย
ไปแอบดูนะ
อาจารย์ของเราเองนะครับ
ไปกินข้าวไป
อย่านะอย่า
ฝากร้าน
อ๋อฝากร้าน
ครับ
ขายของ
ฝากร้าน NM ด้วยนะครับ
โอ้ยจะซื้อเลย
อุ้ย
ฝากร้านด้วยนะครับ
โอ้ย
เมื่อกี้โดน
ขายอะไรบ้าง
เฮ้ยโดน
นี่เขาไลฟ์อยู่
มีกำไร
โดนซอ
มารับได้หน้างาน
ทุกคนผมโดนซอชอฮรม
เวลามาหน้างานนะครับ
คืออะไรวะซชฮรมคืออะไรซชฮรมคืออะไร
อ๋อ
พี่เต้ได้ยินอันนี้
เฮ้ยจริงเหรอ โอเคขอโทษครับซอชอฮรม
ซชฮรม
สชฮรม
ซชฮรม
ขนมอะไรอีกอะ
เต็มไปหมดเลย
เป็นไอติมแบบใหม่ก็เหรอ
มันคือไอติมกะทิแต่ว่าผมเอารสช่องใส่ลงไปจริง
อุ้ยเมื่อกี้ทำหน้าแบบจริง
วันที่
ขอโทษครับขอโทษครับน้องการ
บูธวันนี้
10 โมง
จริงๆผมว่าเปิดเมื่อตอนผมจัดของเสร็จอะ
บูธเปิดตอน10 โมงนะคะ
แล้วสิงโตจะไปขายด้วยหรือเปล่าเอ่ยต้องอยู่กันมาโทษที
พี่ พี่อะผมมายืนข้างๆพี่
เออใช่
ได้ดู trailer ไอ้บูเซีย
ดูแล้ว
เป็นไง
นี่กล้าดีมาแทงมาถามเราเป็นคนเปิดให้ดูแล้วอัดวิดีโอ
เป็นยังไงเราเป็นคนถ่ายรี ความรู้สึกบอกไปแล้วในคลิป react
อย่าไปบอกใครนะว่าเป็นน้องฉัน
นี่ งานก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นทำเป็นเบอร์
อย่าไปบอกใครนะว่าเป็นน้องฉัน
เกี่ยวกาด
นี่มาก็มานั่งกินข้าว
แล้วกินนี่โอ้โหผู้ support หายไปครึ่งนึงไม่รู้หายไปไหนตอนแรกนึกว่าเขา
หายไปไหนล่ะ
พูดเล่นพูดเล่น
เอาก็นี่ไงวันนี้วันแรกไงตื่นเต้นที่อยากจะ
ยังไม่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ยังไม่ตื่นท้องอยู่
ตื่นเต้นก็เป็นซีรีส์ที่เหมือนแบบเป็นเรื่องแรกๆของ GMMTV ที่ go inter ขนาดนี้ที่หมายถึงว่าไปถ่ายหลายประเทศเยอะขนาดเนี้ยเป็นเรื่องแรกๆเลยปะน่าจะใช่แหละเออไปถ่ายทั้ง5ประเทศอะไรอย่างงี้เลยอะ ซึ่งแบบในโปสเตอร์ที่ผมไปอ่านเวลาแบบเหมือนแบบพี่เอเขาเป็นคนที่ชอบเป็นสายที่ชอบซ่อนอะไรไว้ในเรื่องเยอะอยู่แล้วค่ะในโปสเตอร์อย่างเงี้ยก็จะมีแบบภาษานู่นภาษานี่มีสีนู่นสีนี่เป็นการบอกว่าเออ เป็นการซ่อนเป็นการ hint อะไรอย่างเงี้ยเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ดูดีๆครับ
แล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้4 ทุ่มนะครับทางช่องวันนะครับติดตามวูฟด้วยนะครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้ใน LINE TV ตอน5 ทุ่มนะครับ
แล้วก็อย่าลืมโหวตอะไรครับน้องการ
อ๋อโหวต LINE TV ด้วยนะครับกันกับปะปีนะครับก็ สู้ๆกันนะครับทุกคน
แต่มันมีหลายรางวัลนะมีเวทลักษณี
น้องไอ้นี่น้องการก็นี่
ใช่มียายด้วย
น้องการไกลล่างน้องการก็ทำแล้วนี่ใช่ไหม
ไก่ล่างอะไรนะ
พี่ก็มีหลายร่างเหมือนปุนนั่นแหละ
ยังไง
ยังไง
รสชาติมันเป็นไง
รสชาติเป็นสตรอเบอรี่มันก็เปรี้ยวๆครับ
อ้าวพี่อู๋มาแล้วจ้า
ฝากร้านหน่อย
ฝากร้านหน่อยตรงนี้มีร้านอะไร
ก็ฝากร้านหน่อย
ทำหัวดีๆสิ
เพิ่งตื่นกำลังจะไปซ้อมเต้นครับ
อ่ะเดี๋ยวกดตรงนี้ไว้ให้
พรุ่งนี้
เหมือนอีน้ำมันตะกี้เลย
ตื่น
ไม่เดี๋ยวกดผมตรงนี้ฮะแล้วพูดไป
พรุ่งนี้ขอให้ทุกคนสนุกพรุ่งนี้ชื่อร้านไฮเอ็นครับมาซื้อเสื้อเยอะๆนะครับ
ขายอะไรบ้างครับ
ขายเสื้ออย่างเดียวเลยครับ จะโหดข้างในหนาวนะครับ
ใช่ข้างในหนาว
ใส่เสื้อกันหนาวหลายๆตัวประมาณ 7-8 ตัว 7-8 ล้านใส่ทับๆทับๆกันไปก็ได้ครับมันหนาวมากเลย
ก็เอาผ้าพันคอสิงอ่ะพันรอบคอก็ได้ครับ
เพราะอย่างที่เราเคยพูดไปว่าผ้าพันคอสิงอเนกประสงค์มากเป็นได้ทุกอย่าง
ปูพื้นก็ได้
เช็ดก้นได้ไหมครับ
ถ้าหมุนจะ
เดี๋ยวไป
ตกลง
ทานข้าวแล้วนะครับสวัสดีครับ
จริงเหรอแต่มันมีหัวไม่ชอบมีหัว
ใครมีวิธีกินสตรอเบอรี่ให้อร่อยนอกจากจิ้มกับนมข้นหวานบ้างครับ
ไม่ต้องจิ้มกับพริกเกลือเท่านั้นไม่ชอบ
จิ้มกับพริกเกลือเขาจิ้มกันด้วยเหรอ
ผมมาชอบกินสตรอเบอรี่กับพริกเกลือผมไปเกาหลีนะแล้วมันมีแบบมีสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆขาย แต่แม่งไม่มีพริกเกลือเว้ยพี่แล้วผม
สตรอเบอรี่เขาจิ้มพริกเกลือ
ไม่กิน
เคยจิ้ม
อร่อยปะ
มันมีแบบว่าตามตลาดที่มันขายใส่แบบว่าใส่เป็นแก้วแล้วเขาก็เทพริกเกลือลงไป
อันนั้นบวยอันนั้นบวยพี่
ไม่มีสตรอเบอรี่ด้วยลูกเล็กๆจริง
มีไม่หมายถึงว่ามันใส่พริก
เมื่อวานมีคนบอกว่าสตรอเบอรี่จิ้มไมโลอร่อย
ไม่
แม่พี่ยังไม่ได้ลองแต่ว่าเขาบอกอร่อย
ก็คือเอาง่ายๆถ้าสตรอเบอรี่ไม่มีพริกเกลือ
พี่เตจะลองไหมเรามีไมโล
ไม่ค่อยจะกิน
ขอถามหน่อย มีหลายคนอยากรู้ว่าแบบตื่นเต้นไหมงานพรุ่งนี้แล้วจะไปติดเกาะฮาวายกัน
ใครเหรอ
ไม่จริงๆตอนนี้
อ๋อเอาเขา
ตอนนี้เราก็ตื่นอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเต้น
โอ๊ยไม่ใช่แบบนั้น
อันนี้คือเรื่องจริงนี่คือสัจธรรมของชีวิต
สัจธรรมของชีวิต
ไม่แต่ว่าเป็นครั้งที่แบบ active มากหมายถึงว่าเราซ้อมกันแบบเนอะเป็นแบบเหมือนเข้าค่ายกันนิดนึง
พี่ถ้าเกิดว่าเรา passive เราก็คงนอนนิ่งๆ
พี่เท Can you speak English?
Of course.
อ๋อ
With your fan?
Of course. Of course he can.
Yeah, of course he can.
Of course he can.
เอาแล้วเอาไปเลย
ไปที่ลอนดอน
อ่ะพี่สิงห์
หมุนตัวเปลี่ยนโซนอาภูวิน
ครับ
พี่เตพี่ขอเอาออกกัน
โอ้โห เต็มหน้าเลยอ่ะอันหนึ่งอะไรอ่ะ
จะบอกว่าพรุ่งนี้ประตูเปิดบ่าย3 โมงนะครับ เป็นไปได้ก็มากันเร็วๆหน่อยเนอะเพราะว่าแบบเขาบอกว่ารถจะติดมาพรุ่งนี้เพราะว่ามันมีหลายงานหน่อย เพราะฉะนั้นแบบใครอยากมาดูพวกเราเดี๋ยวเข้าสายแล้วไม่ทันนะบอกเลยโชว์แรกๆ
อย่าไปผิดที่นะครับห้ามไปผิดที่
ธันเดอร์โดม
ใช่ใครไปตึกแกรมมี่ไม่เจอนะบอกเลย เราอยู่ที่ธันเดอร์โดมนะครับ
ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีครับผม
แล้วก็แนะนำให้ไปจอดรถที่เลคไซด์เพราะว่า
ไปจอดรถในทะเลสาบนะครับผม
ข้างทะเลสาบ
ข้างทะเลสาบเราก็จะมีสกายวอล์กเดินมาได้
หรอ มีด้วย
Is that right?
เราจัดงานที่ไหนเนี่ย
ธันเดอร์โดมไง
โอ้มีทะเลทรายด้วยเหรอครับ
ทะเลสาบ
ทะเลสาบไม่เคยเสียใจไม่ต่างกับฉัน
กูเป็นอะไรวะเนี่ย
เพลงอะไรอ่ะ
ฉันจะตามให้เธอซื้อเธอ
เพลงอะไรอ่ะเธอพูด
ให้เธอรับกรรมที่ทำเอาไว้
โอเคขอโทษครับ
เดี๋ยว
ทะเลสาบ
รถไม่สามารถมาจอดได้ในธันเดอร์โดมนะคะต้องไปจอด
ครับผมรถจอดในธันเดอร์โดมไม่ได้นะครับใครเอารถมาก็
เฮ้ยทำไม
ไปจอดข้างๆทะเลสาบครับ
แน่นอน
ขอดูคาถาหน้าตาเป็นไงมันอยู่ใน costume
ทำงานแล้วนะครับ
อ่ะพี่สิงห์ฝากหน่อยจ้าอีก2 วัน
แป๊บนึงแป๊บนึงเล่นเกมแป๊บนึงพี่สิงห์
มันจะ drop จาก
ฝากคอนเสิร์ต Why I Love You ด้วยนะครับระหว่าง
แพทไปหาน้อง
พี่สิงห์เขาเล่นเกม
costume น่ารักจังเลย
คอนเสิร์ตของพวกเราด้วยนะครับรับรองว่าสนุกแน่ บ่าย 3นะ อย่ามาสายเพราะว่าถ้ามาสายเนี่ยความสนุกก็จะหายไปทีละน้อยทีละน้อย
พี่น้ำมนต์แฮชแท็กค่ะพรุ่งนี้แฮชแท็กงานอะไร
มันไม่เก่งแต่ว่ามัน
แฮชแท็กงานอะไรคะ
แฮชแท็กงานก็คือ Y I love you ก็คือ Y O U นะครับแล้วก็2019ไม่เป็น U อย่างนี้นะ
อ้าวคุณตื่นแล้วเหรอครับผมเห็นคุณนอนอยู่
ยังเลยเนี่ยผมละเมออย่างเดียวเลยตอนนี้งงมากเลย
อ๋อผมเห็นคุณนอนไม่ตรงไม่ซ้อมผมก็นึกว่าอ๋อคุณ
ซ้อมแล้ว
น้ำมนต์ไม่ซ้อมครับเพราะว่า
ยังไงนะทำไม
นอน
อะไรซ้อมอะไรอ่ะตอนนี้ผมนอน
เอานี่ไงยังไม่รู้เลยว่าวันนี้เขามาซ้อมอะไรกัน
เมื่อกี้เขาซ้อม Look Like Love กันคุณไม่รู้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเตี้ยวกันก่อนนะเตี้ยวก่อนนะเตี้ยวก่อนจะไปทางไหน
บีบเข่ากูซะแน่นเชียว น่าเป็นการส่งซิก
ว่าไปผิดทางแล้วเพื่อนไปผิดทางแล้ว
อ่ะอย่าลืมนะครับผมสติกเกอร์เรื่องแรกนะครับผมก็ดาวน์โหลดกันด้วยนะครับมีพวกเราทุกคนเลยเวลาคุยกับเพื่อนๆหรือคุยกับใครได้ส่งหน้าของพวกเราไปให้พวกเขาด้วยนะครับเผื่อเขาจะกลายมาเป็นแฟนคลับพวกเราเย้ แล้วก็อย่าลืมถ้าไม่อยากโหลดก็โหวตด้วยนะครับผมออฟกัน Best Couple นะครับผมสุดยอดไปเลยนะฮะแล้วก็มี
ด้วย
ไม่โหวตที่ไหน เขารู้หรือเปล่าว่าโหวตที่ไหน
แล้วก็ยายด้วยนะครับแล้วก็ความจริงคริสสิงก็ยังมีโหวตอยู่ด้วยแต่ว่าเราต้องส่งคู่ไปให้ได้ด้วยนะครับผมช่วยๆกันร่วมแรงร่วมใจนะฮะ
นั่นนะสิวขึ้นนะ
แล้วก็ฝากร้านด้วยนะครับผม
ไปเอามาออนแล้วมาเก็บไว้ก่อน
อ่ะไป
บ๊ายบายครับทุกคน
ไปซ้อมต่อนะคะ
ขอให้โชคดีฮะเจอกัน
หมดเวลาพักแล้วเหรอ
ในอีก2วัน เจอกันในอีก 129,000 วินาทีนะครับ
129,000 วินาที
นั่นคือกี่นาที
อ่ะต้องกดปิดด้วยเหรอ ถ้าบูเขาจะถามว่าคุณจะเลือกยอมรับหรือปฏิเสธถ้าคุณปฏิเสธอ่ะปิดเลยโอเค
วูฟมาแล้วนะครับ อย่าลืมดูกันนะครับ วูฟ